วันอังคารที่ 11 มีนาคม 2025 หัวข้อ จำแลงพระกาย ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ 17 ข้อ 1-3 และ 5 ขอกล่าวว่า ครั้นล่วงไปได้6 วันแล้ว พระเยซูทรงพาเปโตร ยากอบ และยอน น้องของยากอบขึ้นภูเขาสูงแต่ลำพัง แล้วพระกายของพระองค์ก็เปลี่ยนไปต่อหน้าเขา พระพักตร์ของพระองค์ก็ทอแสงเหมือนแสงอาทิตย์ ฉลองพระองค์ก็ขาวผ่องดุจแสงสว่าง โมเสสและเอลียาเข้ามาปรากฏแก่พวกสาวกเหล่านั้นกำลังเฝ้าสนทนากับพระองค์ เมฆสุกใสมาปกคลุมเขาไว้ และมีพระสุรเสียงออกมาจากเมฆนั้นว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านผู้นี้มาก จงเชื่อฟังท่านเถิด ช่างเป็นประสบการณ์ที่พิเศษที่ได้เห็นพระเยซูในพระสิริอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ และได้ยินเสียงพระเจ้าทรงตรัสจากสวรรค์ ไม่น่าสงสัยเลยที่พวกสาวกตกใจกลัว ข้าพเจ้าสงสัยว่าเขามองดูพระเยซูด้วยมุมมองใหม่หรือไม่หลังจากนั้น โดยจำได้ถึงพระสิริที่ซ่อนอยู่ในชายที่เงียบสงบผู้นี้ ซึ่งมีสายตาที่เหนื่อยอ่อนและเท้าเปื้อนฝุ่น เขารู้ดีว่าอะไรทำให้พระองค์ทรงเหนื่อยล้าและมอมแมม เพราะการเอาพระทัยใส่ประชากรของพระเจ้าทั้งกลางวันกลางคืนนั่นเอง พระองค์ทั้งทรงเทศนา ทรงสั่งสอน และทรงรักษาโรค ทรงดูแลคนป่วยและผู้คนที่ยากลำบากอย่างสม่ำเสมอ แต่ตอนนี้เขาเห็นพระสิริอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ด้วยตาของเขาเองแล้วเขาจะเห็นอีกครั้งในลักษณะที่ต่างออกไปอย่างมากในวันศุกร์ประเสริฐ เมื่อพระเยซูทรงยินดีถูกตรึงที่กางเขนเพื่อช่วยกู้มนุษย์ทุกคนจากอำนาจของความตายและมาร จากนั้นพระทัยของพระเยซูทรงสำแดงเต็มที่ต่อจักรวาลคือพระสิริของพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงเชื่อฟังพระบิดาของพระองค์และทรงมอบชีวิตของพระองค์เองเพื่อเราอย่างเต็มพระทัย มีใครอีกที่รักเรามาก ใครอีกที่มีเมตตา กรุณา อดทน และซื่อสัตย์อย่างไม่สิ้นสุด เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เห็นพระสิริของพระองค์ด้วยเช่นกัน ในความตายและการคืนพระชนของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ อาเมน